สวัสดีค่ะ มิงกะลาบา เหมยซู สบายดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้แม่อุ๊ยจะทำปุ๋ย เอาไว้รดน้ำผักของแม่อุ๊ยนะคะ แม่อุ๊ยปลูกผักสวนครัวค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้แม่อุ๊ยจะทำอุปกรณ์เอาไว้รดน้ำต้นไม้นะคะ เราจะทำปุ๋ยค่ะ เราทำปุ๋ยใส่ขวดแล้วก็เอาไปรดน้ำผักสวนครัวกันค่ะ แม่อุ๊ยก็มีขวด1ใบนะคะ
ขอบคุณคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะ
แม่อุ๊ยจะเจาะรูที่ฝาขวดค่ะ
เนื่องจากแม่อุ๊ยยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ใน YouTube ได้จึงไม่ได้ลงทุน
เจาะตามฝาขวดนะคะ ให้เป็นรูค่ะจะเอามากเอาน้อย
ซื้อไมโครโฟนค่ะ ก็พยายามจะพากย์เพื่อที่จะ
ให้น้ำออกน้อยออกมากก็
ให้ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ
เจาะเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติชมค่ะ แม่อุ๊ยจะพยายามปรับปรุงแก้ไขนะคะ
สูตรปุ๋ยที่จะให้ พืชผักสวนครัวเราออกดอกดกก็มีหลายสูตรนะคะ วันนี้แม่อุ๊ยจะใช้สูตรที่ ใส่ต้นไม้แล้วออกดอกผลดกค่ะ นี่นะคะ แม่อุ๊ยก็เจาะเป็นรูเยอะแยะเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำปุ๋ยกันค่ะ ประกอบใส่ไว้นะคะ
ไข่ไก่แจ้แม่อุ๊ยก็ไม่ได้ซื้อหามาจากไหนนะคะ มาจากแม่ไก่2ตัวนี่แหละค่ะ
สูตรปุ๋ยของแม่อุ๊ยนะคะ จะใช้ไข่ไก่แจ้2ฟองค่ะ นมแลคตาซอย1กล่องค่ะ ผงชูรสค่ะ แม่อุ๊ยจะใส่ นมแลคตาซอยไปเลยนะคะ เราจะผสมปุ๋ยใส่ต้นไม้กันเลยนะคะ เทนมลงไปในขวดค่ะ แม่อุ๊ยจะตอกไข่ลงไปในขวดนี้เลยนะคะ เป็นไข่ไก่แจ้ค่ะ โอ้ โอ้แล้วเละเลย อีกฟองหนึ่งนะคะ ใช้2ฟองพอค่ะ โอ้ ดีนะเป็นไข่ไก่แจ้ ถ้าเป็นไข่ไก่ก็ต้อง ใส่ถ้วยก่อนนะคะ ไข่ไก่แจ้มันเล็กมันใส่ลงขวดได้ค่ะ เสร็จแล้วแม่อุ๊ยจะใส่ผงชูรสค่ะ ใส่ผงชูรสลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เขย่าให้เข้ากันนะคะ เขย่าให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำเปล่าไปให้เต็มขวดนะคะ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปในขวดเลยค่ะ
แม่อุ๊ยใส่ผงชูรสไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ
แล้วเราจะไปรดผักของเรากันนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็เขย่าให้เข้ากันค่ะ ไปค่ะ เราไปรดน้ำผักกันค่ะ ใส่ปุ๋ยค่ะ อันนี้แม่อุ๊ยปลูกพริกไว้นะคะ แม่อุ๊ยจะรดน้ำปุ๋ยที่เราทำมาค่ะ นี้แม่อุ๊ยเพาะ ผักชีไว้ค่ะ อันนี้เป็นต้นถั่วนะคะ แม่อุ๊ยเจาะรูน้อยไปหน่อยนะคะ น้ำมันเลยไม่ค่อยออก มันเป็นไข่ด้วยค่ะ มันก็เลยทำให้ มีเยื่อมีใยนะคะ
อันนี้เป็นต้นน้ำเต้านะคะ แม่อุ๊ยปลูกไว้เริ่มมีลูกแล้วค่ะ เราก็ใส่ปุ๋ย แม่อุ๊ยปลูกผักสวนครัวไว้กินภายในครัวเรือนค่ะ
น่าจะเป็นน้ำเต้า
มีหลายชนิดเลยค่ะ อันนี้เป็นถั่วพร้าและถั่วฝักยาวค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่มาติดตามและรับชมคลิปแม่อุ๊ยเป็นกำลังใจให้ ช่วยกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ แม่อุ๊ยยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ใน YouTube ได้ค่ะ แต่ก็จะพยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ